นะคะในช่วงนี้ค่ะเราอยู่ในสายกับคุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์เรียบร้อยแล้วนะคะจะมาพูดคุยนะคะเจาะลึกรถอเนกประสงค์ PPV รุ่นใหม่นะคะ Isuzu MU-X นะคะขอต้อนรับคุณวิชัย สินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
วิชัย
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
พูดถึงเลยดีกว่านะคะสำหรับรถคันนี้น่าสนใจมากๆนะคะ Isuzu MU-X ตอนนี้เปิดตัวเป็นครั้งแรกไม่ใช่ในประเทศไทยอย่างเดียวแต่เป็น
ครับผม
ครั้งแรกในโลกเลยครับ
ครั้งแรกในโลกด้วย
อันนี้แสดงว่ารุ่นนี้นี่ถือว่า
ค่ะ
ประเทศไทยนี่เป็นที่แรกเลยใช่ไหมฮะจำหน่ายที่แรกของโลก
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้จะเป็นรถนั่งอเนกประสงค์นะครับ ที่ทางอีซูซุพัฒนาเพื่อเป็นรถธงที่จะจัดจำหน่ายทั่วโลกนะครับ โดยเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เปิดตัวนะครับ
โอ
อื้ ถือว่าคนไทยนี่ได้ขับก่อนว่างั้นเถอะ
ค่ะได้ขับก่อนได้เห็นก่อน
<laughs> เพราะปกติรถเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยต่างชาติเขาจะได้ใช้ก่อนว่างั้นแต่ถ้าอีซูซุตัวนี้นี่เมืองไทย
ครับ ใช่ ยังไงก็ต้องฮะคนไทยสำคัญที่สุดครับครับ
สำหรับอีซูซุนี่ไม่ใช่แค่ MU-X นะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
D-Max ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว All New Isuzu D-Max ก็เช่นกันนะฮะ แล้วก็เปิดให้คนไทยได้สัมผัสก่อนใครในโลกนะครับ
อื
ครับผมแต่ว่าตัวนี้คือเป็นรถอเนกประสงค์ที่จะว่าไปคือพัฒนามาจากพื้นฐานของ
ม ค่ะ
Pickup D-Max ว่างั้นนะครับ
ครับผม
เอ๊ะทำไมเดิมเนี่ยถ้าพัฒนาจาก
ค่ะ
D-Max เดิมเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Mu 7 แล้วทำไมครั้งนี้ล่ะเราเปลี่ยนมาเป็น MU-X ฮะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับคือ ในการพัฒนารถ Isuzu Mu X นี้นะฮะก็มีคอนเซ็ปต์ในการพัฒนาที่แตกต่างจาก Mu 7 นะครับนะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราต้องการให้เป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถจัดจำหน่ายได้ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาตรฐานต่างๆ
ครับผม
หรือการออกแบบต่างๆ ก็ ผิดแปลกไปนะฮะแต่ยังไงก็ตามเราก็ถือว่าเป็นรถอยู่ใน
อืม
สายพันธุ์ของทางอีซูซุนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยเขามักจะใช้ คำว่ามิวนะฮะคือมิวนี่จริงก่อนมิวเซเว่นก็ในญี่ปุ่นก็จะมีมิวเหมือนกันนะฮะอีซู
ค่ะ
ใช่ครับ
มิววิสาดอะไรต่างๆนะฮะก็เมืองไทยเราก็ใช้มิวเซเว่นสำหรับรถรุ่นเดิมนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่เนี่ยก็ เปลี่ยนจากมิวเซเว่นมาเป็นมิวเอ็กซ์นะฮะก็อยู่ในคอนเซ็ปต์ของรถนั่งอเนกประสงค์นะครับ
อืมก็คือเปลี่ยนจากคำเพียงแค่ว่าจาก7อาจจะมาจากคำว่าที่นั่ง 7ที่นั่งอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าฮะเดิม
อืม ค่ะ
ใช่ครับของเดิมนะฮะของเดิมเราตั้งใจว่าเป็นเหมือนกับ multi utility vehicle สำหรับ7ที่นั่งนะฮะแต่อันนี้ก็
อืม
Mu X X ความหมายก็คือมัน extreme เนี่ยฮะสุดยอด
อ๋อ
ค่ะ
นะอะไรคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ
extra ordinary อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพิเศษ
ก็คือมีความตื่นเต้นเร้าใจเข้ามาว่างั้นนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะ
มันอาจจะไม่แค่ว่ามันนั่งได้เยอะไม่ใช่แค่นั้นแต่ครั้งนี้มันจะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แปลว่า10นะฮะบางคนเข้าใจผิดว่าแปลว่า10อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ครับครับ
ครับผม
เราเปิดตัวไปวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา
ครับ ครับผม
ใช่ครับเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
นะฮะเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้กับทางท่านสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับแล้วก็ลูกค้าทั้งหลายด้วยครับเมื่อวันที่31ตุลาคมนะฮะครับ
แล้วแต่เราจะเริ่มวางตลาดหรือลงสู่โชว์รูมจริงๆอ่ะวันไหนครับผม
ประมาณเมื่อไหร่คะ
จริงๆกำหนดการของเราที่จะจำหน่ายเป็นทางการจะเป็นวันที่6นะครับนะฮะก็คือวันพุธหน้านะครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ในหลายที่เนี่ยนะฮะก็
อืม
บางผู้จำหน่ายก็จัดเป็นเหมือนกับ VIP Day พิเศษนะครับ
ครับผม
ให้ชมก่อนใครสำหรับลูกค้าพิเศษบางกลุ่มนะฮะที่โชว์รูมนะฮะซึ่งไม่ได้พร้อมกันทั่วประเทศนะฮะพร้อม
ค่ะ
ครับผม
กันจะเป็นวันที่6แต่
ค่ะ
อืม
บางโชว์รูมก็อาจจะรถเราเริ่มส่งไปตามโชว์รูมต่างๆก็มีการจัดพิเศษให้ลูกค้าเห็นก่อนใครอย่างเงี้ยนะฮะที่โชว์รูม
ครับผม อืม
อืม
อีซูซุบางที่นะครับ
ทราบมาว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากรถรุ่นนี้เพราะฉะนั้นพอมันดีอย่างนี้จริงๆแล้วมันเด่นยังไงฮะสำหรับตัว MU-X ตัวนี้ฮะมันแตกต่างจากตัวเดิมยังไงไม่ว่าจะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับตัว MU-X ค่ะ มีกี่รุ่นยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับผม
พูดถึงกระแสนะฮะก็ตั้งแต่เราออก teaser ad ไปนะฮะเมื่อวันที่2ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะก็เห็นแค่เงาๆนะครับก็
ค่ะ
มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะฮะคือมีการจองอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนับพันคันนะครับนะฮะแล้วก็ หลังจากพอเปิดเผยเมื่อวันที่31ตุลาคมนะฮะก็ได้เห็นของจริงเห็นภาพจริงเนี่ยนะฮะก็ยิ่งดีมากนะฮะทั้ง
ค่ะ
อืม
ตัวท่านผู้จำหน่ายเองนะฮะก็มั่นใจมากว่า ขายดีแน่นอนนะฮะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่ได้เห็นรถจริงๆก็ชื่นชมมากโดยเฉพาะเรื่องของหน้าตาที่ดูดีนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ดูแบบ เขาเรียกฮะมีความสวยงามพร้อมกับความทัฟแบบSUV อะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออีซูซุเนี่ยจะได้ชื่อเสียงในเรื่องของ
ครับผมอืม
การประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ที่ดีอยู่แล้วนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
การทรงตัวที่ดีตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่สำคัญมากเลยเนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่างที่เราใช้ไฟลิงคอยสปริงสี่ล้อแล้วก็ไฟลิงนะฮะที่ด้านหลังนะฮะซึ่งก็
ครับผม
นอกจากจะทรงตัวดีแล้วเนี่ยความนุ่มนวลนะฮะยังเป็นเอกลักษณ์สำคัญสำหรับอีซูซุนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับครับ
ครับผม อ๋อพอเราใช้ช่วงล่างปรับมาเป็นแบบ
ค่ะ
แบบใหม่ก็ทำให้รองรับการใช้งานที่เป็นรถยนต์นั่งโดยสารได้มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับนะฮะแล้วก็
ครับผมเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์
ค่ะ
ครับ
มีตัวไหนบ้างอะครับ
มีตัวไหนวางยังไงบ้างคะ
เครื่องยนต์ก็จะเป็น มีทั้ง 3,000 นะครับ DDI Super Common Rail นะฮะแล้วก็ 25 นะฮะทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ VGS Turbo รุ่นใหม่นะฮะผ่านมาตรฐานยูโร
ครับผม
4นะฮะที่จะประกาศใช้ในประเทศไทยปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
อืมก็คือ
คือนอกจากจะให้พลังดีแล้วเนี่ยเครื่องเงียบนะฮะแล้วก็การประหยัดน้ำมันนะฮะก็อย่างที่เราเห็นมาจาก All New Isuzu D-Max นะครับก็คือชื่อเสียงในเรื่องประหยัดน้ำมันดีมากครับ
ก็คือเป็นเครื่องตัวเดียวกันบล็อกเดียวกันว่างั้นนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่า All New Isuzu D-Max นั้นยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะคงอีกสักระยะหนึ่งนะฮะนับจากนี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อ
สำหรับที่จะผ่านมาตรฐานยูโร 4นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นขึ้นมาอีก step หนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
มลพิษหรือเรื่องต่างๆเนี่ยจะดีกว่าเยอะมาก
อืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ ในส่วนของ เห็นบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยประหยัดน้ำมันเนี่ยผมเห็นน่ะ
ค่ะ
D-Max เนี่ยเราใช้ตัว Isuzu Insight เนี่ยอันนี้นี่ใช้ได้ไหมฮะ
ใช้ได้ครับนะฮะระบบ
ระบบ
Insight ก็จะมีอยู่ใน Isuzu MU-X เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็จะเป็น Isuzu Insight ที่
อ๋อ
ปรับพัฒนาเป็นอีกเวอร์ชัน 1.1 นะฮะก็คือพัฒนาจาก All New D-Max มาอีกนะฮะก็คือหมายความว่าการที่จะ สะท้อนนะฮะความพฤติกรรมการใช้งานเนี่ยจะใกล้เคียงหรือว่าบอกได้ตรงกับความเป็นจริงมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะคือของเดิมเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไอ้ค่าสัมประสิทธิ์เขาเรียกอะไรฮะ significance นะฮะ
ครับ
ค่าความน่าเชื่อถือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 85% ช่วงนี้เนี่ยจะประมาณอยู่ที่
ครับ
92% นะฮะอันนี้หมายความว่าโดยเฉลี่ยทั่วๆไปนะฮะทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่จะช่วยอธิบายหรือว่าช่วยสะท้อน
อ๋อ ครับผม
จุดอ่อนจุดด้อยนะฮะหรือจุดดีเนี่ยของคนใช้เนี่ยจะทำได้ใกล้เคียงมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราขับรถประหยัดหรือไม่ประหยัดเราควรจะปรับใน
ค่ะ
ใช่ครับ
การกดคันเร่งหรือการ
ใช่ครับ
ต่างๆเนี่ยหรือ ประคองรอบยังไงเนี่ยเราจะทำให้เราใกล้เคียงทำให้ขับรถประหยัดได้มากขึ้น
มากขึ้น ใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือข้อดีของ Insight นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ภายในนี่เห็นบอกว่าโหให้มาแบบเต็มที่จัดเต็มนี่ยังไงขนาดไหนบ้างนะฮะ
จัดเต็ม อะไรยังไงบ้างคะ
คือถ้าดูจากหน้าตาเลยนะฮะก็มันสวยงามมากเพราะเป็นแบบ step แบบสี two-tone นะฮะคือ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะเป็นสีแบบ ivory งาช้างนะครับแล้วก็รอบข้างก็จะเป็นสีแบบ dark grey นะฮะ
อ
ครับผม
ลายไม้ก็จะเป็นแบบnature
ืม
touch นะฮะคือให้ความรู้สึกนี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของลายไม้นะฮะที่เราใช้ครั้งแรกนะฮะคือจะให้
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกเหมือนไม้จริงๆคือมันไม่ใช่
ครับ
อ๋อ
ไม้นะฮะมันจะเป็นวัสดุพิเศษนะฮะที่ใกล้เคียงมากนะฮะให้
ค่ะ
ครับผม
ความรู้สึกเหมือนมากนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราให้มาก็
อือฮึ
เต็มที่อยู่แล้วนะฮะตามสไตล์นะฮะของรถประเภทนี้นะฮะอย่าง
ครับผม
ค่ะ
ระบบเครื่องเสียงก็เป็นแบบ surround นะฮะ DVD มีจอแขวนแบบ
อ่า
นะฮะคือแนบสนิทนะฮะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่อาจจะมีความรู้สึกติดทีหลังนะฮะอันนี้คือออกแบบมาพร้อมกับตัวรถเลยนะฮะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
ครับผม
เรื่องของระบบเครื่องเสียงการลำโพงอันนี้ก็ชัดเจนมากนะดีมากนะฮะแล้วก็เรื่องของ
อืม
ระบบ DVD นะระบบ Navigator นะฮะที่เป็นแบบ smart เราเรียกว่า Smart Navigator นะ นอกจากบอกทิศทางแล้วสามารถลิงก์กับจราจรที่เป็นแบบ
อือฮึ
real time นะฮะคือสามารถบอกได้ว่าตรงไหนรถติดรถไม่ติดนะฮะ เวลาจะขึ้นทางด่วนให้เตรียมเงินนะฮะหาที่จอดรถที่บริเวณใกล้เคียงต่างนะฮะก็จะหนักกว่าเดิม แล้วก็รถรุ่นนี้
อืม
ค่ะ
ก็มาพร้อม
ฮัลโหล
ครับผม
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะ
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม
ค่ะสัญญาณขาดหายเล็กน้อยค่ะ
อ๋อครับ
อ่า
ค่ะ
ก็มาพร้อมKeyless
ชัดแล้วครับ
Entry นะฮะก็คือสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์หรือว่าปลดล็อกเปิดประตูได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นเหมือนกุญแจอัจฉริยะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋
อื
ใช่ครับนะฮะ
มอื
อ
แล้วระบบความปลอดภัยนี่ก็ครบครันนะฮะคือท่องไม่หมดเลยฮะก็จะเป็น
ค่ะ
ABS ESC ERC อะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างเริ่มปิดไฟในเก๋งก็มันจะดับเองภายใน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
20 นาทีนะฮะไม่ต้องไปกลัวว่าแบตจะหมดนะฮะ
อืม
ครับผม
บางคนชอบลืมปิดไฟใช่ไหมก็แบ
ลืมอ่ะ
อ่าฮะ
ตหมดสตาร์ทไม่ติดนะฮะหรือ
อ่าฮะ
ค่ะ
ว่า ระบบที่เราดับเครื่องแล้วยังสามารถเปิดปิดกระจกได้นะฮะตรงด้านคนขับเวลาโดยเฉพาะเวลาเติมน้ำมันหรืออะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
สะดวกมาก
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับนะฮะรุ่นนี้มาครบหมดครับ
อืมก็แสดงได้มาครบส่วนพวก
ค่ะ
ABS พวกไอ้ถุงลมนิรภัย
มาครบอยู่แล้วล่ะ
ไอ้อันนั้น
นี่มาคู่หน้าเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหนี่ถือเป็นพื้นฐานนะฮะคือมาครบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีมากกว่าอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
brake assist ต่างนะฮะหรือว่า Dual G Sensor นะฮะระบบ
อืม
ค่ะ
ป้องกัน โอกาสที่จะรถคว่ำหรืออะไรต่างๆนะฮะมาเพียบครับดิสเบรก
ค่ะ
ครับผม
4 ล้ออันนี้ก็สำคัญของรถรุ่นนี้นะฮะเรา
อืม
อืม
ใช้ดิสเบรกขนาดใหญ่ที่มีระบายความร้อนทั้ง4
ค่ะ
ล้อเลยนะฮะครับ
ก็คือด้านความปลอดภัยก็มาครบเหมือนกัน
ครับผม อืม
ครับ
นะคะหรือว่าความอเนกประสงค์ในการปรับพื้นที่เบาะต่างๆปรับเปลี่ยนก็
ครับ ใช่ครับ
มาครบเต็ม
ก็เรียก สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายๆแบบเลยครับตามการใช้งานที่สำคัญเนี่ยเบาะ2เบาะ3เนี่ยเราปรับเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าราบเรียบนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เหนือกว่ารถแบบประเภทเดียวกันนะฮะสามารถนอนได้เลยนะเมื่อเช้าคือพอดีวันนี้เนี่ยผมก็มาจัดงานอยู่ที่สนามทดสอบรถนะฮะบิสโตน
ค่ะ
ครับผม
ให้กับสื่อมวลชนต่างประเทศด้วยแล้วก็ให้กับทางผู้จำหน่ายต่างประเทศนะที่เปิดตัวเมื่อ2
อ่าค่ะ
วันก่อนแล้วก็มาทดสอบรถกันวันนี้นะฮะก็
ค่ะ
ท่านประธานผมก็โชว์นอนให้ดูหลายหลายหลายรอบนะ ฮะคือสามารถนอนได้จริงๆนะนอนสบายมากนะเมื่อ
<laughs>
เออ
ปรับพับเรียบแบบตอน2ตอน3นะครับ
ค่ะ
พี่วิชัยผมเห็นเบาะแถว 3เนี่ยปกติผมเห็นของยี่ห้ออื่นนะฮะจะค่อนข้างแคบนิดนึงแต่วันนั้นผมไปดูแต่ว่าผมก็ดูแค่วันเปิดตัวนะฮะเห็น
ค่ะ แคบและเล็กอืม
ครับ
บอกว่ารู้สึกว่าถอยออกมาเยอะมากจะรู้สึกว่ากว้างขึ้นมันเราจะกว้างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่เรามั่นใจว่าเราให้
จนเกือบไปชิดกับไอ้
ค่ะ
ความสบายมากกว่าหลายๆรถยี่ห้ออื่นที่ในระดับเดียวกันนะฮะโดย
ค่ะ
ครับผม
เฉพาะเบาะตอน3เราเนี่ยมีคอนโซลกลางด้วยนะฮะคือสามารถวางแก้วน้ำวางอะไรได้อีกนะฮะนอกเหนือจาก
อ๋อ
ที่เท้าแขนด้านข้างของตัวรถแล้วนะฮะแล้วก็
อันนี้คือตอน 3ใช่ไหมฮะ
อืมตอนสามเหรอคะ
ใช่ฮะตอน3นะฮะก็แบบ
โอ้
อ๋อ
ให้ความสำคัญนะครับสำหรับคนที่นั่งตอน3ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะมักจะเป็นเด็กๆนะฮะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะให้ความสะดวกสบายนะในการใช้งานมากกว่าเดิมครับ
ครับผม อืมแต่ถ้าต้องการจะบรรใส่บรรจุสัมภาระเยอะหน่อยแล้วก็พับเบาะ3ได้ลาบ
อืม
ใช่ครับเบาะ3สามารถพับได้นะฮะเพิ่ม
ค่ะ
ครับผม
พื้นที่ด้านหลังแล้วก็ถ้าต้องการมากกว่านั้นอีกพับเบาะ2ได้อีกมันจะเป็นพื้นที่ราบเรียบเลยนะฮะไปจนถึงตอนหน้าเลยครับ
อื ม โอ้ อเนกประสงค์จริงๆนะถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์
ค่ะ ครบ
ครบแล้วก็อุปกรณ์ออปชั่นเยอะ
ขนของก็ได้ คนก็ได้
ครับน่าจะตอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์
ค่ะ
ตอบโจทย์ได้
นะฮะได้อย่างทุกๆไลฟ์สไตล์นะครับครับ
ตรง
ค่ะ
นี่มีให้เลือกสักกี่มีให้เลือกกี่รุ่นนะครับผมแล้วก็ราคาเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ ที่เราจัดจำหน่ายก็มีอยู่4รุ่นหลักๆนะครับก็จะมีรุ่น
ค่ะ ค่ะ
2005 นะฮะที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อ2รุ่นนะฮะแล้วจะเป็นรุ่น
ครับผม
3.0 ตัวท็อปนะฮะที่เป็น 4x4 แล้วก็ตัวท็อปที่เป็น 4x2 นะฮะเครื่อง3ลิตรนะฮะทั้งหมด4
นะครับผม
ค่ะ
รุ่นครับราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ล้านกับ10,000 กว่าบาทนะฮะจนถึงตัวที่ท็อปสุดเนี่ยขับเคลื่อน4ล้อสี pearl white ที่เป็นสีมุกอะไรต่างๆก็ประมาณ1.4
ค่ะ
ล้านนะฮะครับ
อืมพอเป็นบอกราคาได้เป็นตัวไหมฮะหรือว่าเป็นราคากว้างๆก่อนฮะ
อืม
ราคานี้ทราบชัดเจนแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวท็อปก็อยู่ที่
ค่ะ
1,410,000 บาทนะฮะแล้วก็
410,000 บาท
ครับผม
ตัวถูกสุดนะฮะก็ล้านกับประมาณ 18,000 กว่าบาทนะครับครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้สบาย
อ่าฮะ
ก็
ในตลาด
ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนนะราคาแบบแทบไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อื
อืม
ม
แสดงว่าเห็
ค่ะ
นมีข่าวว่าตั้งเป้ายอดขายไว้ค่อนข้างสูงกว่ารุ่นที่แล้ว
ค่ะ สูงพอสมควรค่ะ
ตัวด้านข้างเหรอครับ
ไม่หมายถึงว่าตั้งเป้ายอดขายของตัวนี้ค่อน
ค่ะ ตั้งเป้ายอดขายค่ะ
อ๋อยอดขายนะฮะ
ข้างสูงกว่า
ค่ะ
คือถ้าดูจากกระแสตอบรับตอนนี้นะฮะก็มั่นใจนะฮะว่าจะสร้างความสำเร็จได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ตอนนี้ตัวเลขเนี่ยเท่าที่
ครับผม
ยังสามารถไม่สามารถบอกได้อย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็
ครับผม
ค่ะ
ดีเกินคาดนะครับเท่าดูจากกระแสนะฮะเพราะวันนี้เราเริ่ม
อ๋อ เออ
จำหน่ายอย่างไม่เป็นทางการนะครับที่บางโชว์รูมอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
จะเริ่มจำหน่ายจริงๆก็ตั้งแต่วันที่ 6 เป็นต้นไปนะซึ่งถึงตอนนั้นเนี่ยน่าจะบอกได้ชัดเจนนะครับว่าลูกค้านะครับที่
ค่ะ
ซื้อแล้วก็จองน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะโอเคก็ค่อนข้างได้ครบถ้วนสำหรับ
โอเคค่ะ ครบถ้วนเลยสำหรับวันนี้
วันนี้เกี่ยวกับตัว
ค่ะ
PPV รุ่นใหม่รถอเนกประสงค์
ค่ะ
Isuzu MU-X ครับผม
ครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้ค่ะ
ครับถ้ามีโอกาสนะครับก็รบกวนแวะโชว์รูมได้นะฮะเพื่อทดสอบขับนะฮะ
ครับผม
ได้ค่ะ
มั่นใจนะฮะเรามั่นใจว่าสร้างความประทับใจได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะก็เริ่มต้นไปดูกันได้
เออ
6 พฤศจิกายนนี้นะคะทุกโชว์รูมนะคะอย่างไร
ครับผม
ครับ
ก็ตามวันนี้ขอบคุณคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์นะคะกรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีมากครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดี
มากเลยครับ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ทำให้เราได้รู้จักอีกหนึ่งรุ่นนะคะของ Isuzu MU-X
Isuzu ครับผม
นะคะก็
น่าจะเป็นรุ่นที่ทำให้ Isuzu ประสบความสำเร็จ
นะ
พอ
น่าจะออกมากระตุ้นยอดขายได้ดีนะคะแข่งกับคู่แข่ง
ทีเดียวแล้ว ครับผม ครับผม
ทางการตลาดตอนนี้ก็ถ้าเป็น SUV
ถ้าความใหม่สดเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็มาใหม่มาก
ถือว่าเป็นใหม่สดที่สุดแล้วเพราะว่าอย่างรุ่นอื่นเนี่ยต้องว่ากันตามเนื้อผ้าแหละว่าโตต้าก็
นะ ค่ะ Toyota ก็เก่าแล้วนะ Fortuner
โห 5-6 ปีแล้วมั้งฮะ
นานมากค่ะ
ตัว Pajero Sport ก็ลองลงมาเก่าลองลงมา
อ่า ค่ะ ค่ะ
ใหม่ ลองลงเอ้ยเก่าลองลงมาอีกก็คือ
เก่าลงมาหน่อย
ก็ค่อนข้างใหม่หน่อยว่าเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าฮะตัว X-Trail เอ้ยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ อ่า ฮะ
Trailblazer
Trailblazer
X-Trail นี่ปีหน้า
อ่า อ่า
X-Trail Nissan X-Trail เนี่ย
Nissan X-Trail มาปีหน้า
จะเป็นปีหน้าแต่ถ้า Trailblazer เนี่ย
ค่ะ
ปาได้ปีกว่าๆแล้ว
ป่าแล้ว
เกือบ2 ปีแล้วครับผม
อ่ะอันนี้ก็เป็น PPV
ครับผม PPV ครับผม
นะคะแต่ถ้า SUV ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะมี
ก็ CX
Mazda CX-5
CX-5 แล้วก็ตัว EcoSport ของ Ford
EcoSport จะเป็นรุ่นเล็กมาหน่อย แต่ก็เป็น
แต่
SUV mini
ถ้าคู่แข่ง CX-5 เนี่ย
อ่า
ปีหน้าก็จะได้เจอ X-Trail
ก็ต้อง X-Trail
ครับผมแต่ X-Trail ตัวนี้ค่อนข้างสวยมาก
นะคะ
อย่าไปนึกถึง ภาพแบบ เหลี่ยมๆแบบเดิมๆบึกๆของตัว X-Trail ปัจจุบันนี้นะ
ของ อ่าฮะ
ตัวนี้โอ้โหมองจุกไว้จะคล้ายๆประมาณนั้น
มองจุกนิสสันจุกกับพี่
นิสสันจู นิสสัน นิสสันจูเนี่ย
เออ
จะมา Motor Expo นี้นะ ก่อน X-Trail X-Trail เนี่ยจะใหญ่หน่อย
ค่ะ
แต่ว่าจูเนี่ย
อ่าฮะ
จะ กลุ่มเดียวกับ Eco Sport
Eco Sport
แต่แปลว่านำเข้าจากอินโดนีเซีย
เออ
เราเห็นเขาบอกว่าราคาต่ำกว่าล้าน
อืม แสดงว่าเดี๋ย
สำหรับนิสสันจูเนี่ย
วจุกก็จะมาแข่งกับ Eco Sport อีกทีหนึ่ง
ใช่ แต่ว่า Eco Sport เนี่ยประกอบในไทย
นะ อืม
นิสสันจูเนี่ยเครื่อง1,600นะ
อ่าฮะแต่ Eco Sport จะ1,500 นะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะ ก็ส่วน Isuzu MU-X ก็มีตั้งแต่เครื่อง 2,500 จนถึงเครื่อง 3,000 ใครสนใจก็ลองแวะเวียนไปดูที่โชว์รูมเขาได้นะคะก็
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เริ่มจำหน่ายอย่างเป็นทางการ 6 พฤศจิกายนนะคะ ไปดูกันได้ ลองไป test ไป สัมผัสดูกันละกันสำหรับคนที่ชื่นชอบรถใน
ครับผม
segment ประมาณนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
อือฮึ
Motoring on Air นะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะ เวลาเดียวกันนี้ค่ะ ก็เสาร์หน้าน่าจะเป็นคุณโก้นะคะได้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับคุณโก้กลับมาครับผม
วันนี้ก็เราสองคนนะคะ ตุลพิชีพนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ